วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคในการทำรูปถ่ายสำเร็จรูปที่พร้อมจะเอาไปใช้งานเอาไปปริ้นเพื่อที่เราจะสามารถใช้ในสถานการณ์ต่างๆได้ ไม่ว่าจะเอาไปสมัครเรียนต่อสมัครงานนะครับถ่ายทำ passport ถ่ายขอวีซ่าได้หมดเลย ง่ายๆแล้วก็เร็วๆในโปรแกรม Photoshop ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PhotoHackz นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเคยพูดเกี่ยวกับเทคนิคในการตัดต่อ แล้วก็รวมภาพของเราเนี่ยเข้ากับชุดสูททำให้เหมือนว่าเราใส่ชุดสูทไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งภาพที่เราตัดต่อเราตัวเองเข้ามาในชุดสูทเนี่ยมันถือว่าเป็นภาพที่พร้อมจะใช้งานระดับหนึ่งละ แต่ถ้าใครอยากจะเอาภาพนั้นไปใช้งาน ยกตัวอย่างเช่น เอาไปปริ้นเป็นภาพถ่ายขนาด สอง นิ้วนะครับ ถ้าเราสั่งปริ้นที่ภาพนั้นเลยเนี่ยเราจะได้ภาพที่มีขนาดใหญ่มากๆเลย วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนเทคนิคในการทำให้ภาพที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ มันเป็นภาพถ่ายขนาด สอง นิ้ว เพื่อที่จะพร้อมเอาไปใช้งาน พร้อมเอาไปปริ้นเพื่อที่จะเอาไปใช้งานในสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งมันก็ไม่ยากเลย เดี๋ยวเราเข้าไปใน Photoshop กัน เข้ามาใน Photoshop นะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพที่เตรียมไว้นะครับ มันก็คือภาพที่ผมใช้เทคนิคในการตัดต่อหัวตัวเองเข้ากับชุดสูทนะครับ โดยภาพนี้เมื่อทำเสร็จแล้ว เราจะสังเกตเห็นได้ว่าภาพมันมีขนาดใหญ่ รู้ได้ไงว่ามีขนาดใหญ่นะครับ ให้มาดูข้างล่างตรงนี้ นะครับ เราจะเห็นขนาดภาพก็คือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คูณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหก พิกเซล ซึ่งถือว่ามันมีขนาดใหญ่มากๆเลย ถ้า ถ้าตรงนี้ใครไม่เหมือนผมนะครับ ให้คลิกที่สามเหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็ไปเลือกตรง Document Dimension นะครับ มันจะแสดงขนาดของภาพ ซึ่งขนาด สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คูณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เนี่ย ถือว่ามีขนาดใหญ่มากๆ แล้วถ้าเราเอาไปปริ้นเนี่ย เราจะได้ภาพที่มีขนาดใหญ่ คือถ้าปริ้นด้วย เอ สี่ เราก็ได้ภาพของเราเต็มหน้า เอ สี่ เลยนะครับ สำหรับเทคนิคในการทำภาพถ่ายติดบัตรภาพถ่าย passport ต่างๆเนี่ยนะครับ เราจะต้องย่อภาพของเรามาให้มันมีขนาดตามที่กำหนดคือขนาด สอง นิ้วก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เราก็จะเอาภาพของเรามาเรียงให้มันตรงตำแหน่งกันนะครับ เพื่อที่เวลาปริ้นแล้วเราก็จะสามารถตัดออกมาเป็นภาพขนาด สอง นิ้วได้นะครับ โดยอันดับแรกเราจะต้องทำการ crop ภาพของเราให้มันมีอัตราส่วน ให้มันมีขนาด ตรงกับที่เราต้องการก่อน โดยเราไปที่เครื่องมือ crop tool ตรงนี้นะครับ เราคลิกที่เครื่องมือ crop tool แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปเลือกตรงนี้คลิกลงมา ให้เลือกคำว่า ratio นะครับ คืออัตราส่วน โดยอัตราส่วนสำหรับภาพถ่าย สอง นิ้ว มันจะมีอัตราส่วนที่ หนึ่งจุดห้า ต่อ สอง ก็คือให้ไปคลิกตรงนี้นะครับ ใส่ หนึ่งจุดห้า คือความกว้าง แล้วก็ สอง คือความสูง แล้วถ้า เสร็จปุ๊บ เราไปคลิกตรงที่เปล่าๆ ตรงนี้เราจะได้อัตราส่วนภาพที่ หนึ่งจุดห้า ต่อ สอง แล้ว แล้วเราก็ไปคลิกตรงมุมของเครื่องมือ crop tool นะครับ คลิกเพื่อที่จะปรับตำแหน่งของภาพของเรา ให้มันมีขนาดแล้วก็มีตำแหน่งตามที่เราต้องการ นะครับ หนึ่งจุดห้า ต่อ สอง ก็ประมาณนี้ เล็งตำแหน่งให้ดีๆนะครับ แล้วก็กดถูก ตอนนี้เนี่ยนะครับเนี่ยภาพนี้เป็นภาพที่มีขนาด หนึ่งจุดห้า ต่อ สอง ก็คือเป็นภาพขนาด สอง นิ้วละ หลังจากนั้นนะครับพอเราได้ขนาดตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราลดขนาดภาพอันนี้ของเรามาก่อน การลดขนาดภาพเราจะใช้คำสั่งที่เรียกว่า image size นะครับ ก็คือไปที่ image แล้วก็เลือก image size เลือกมานะครับ ตัว image size เนี่ยเราจะเปลี่ยนอัตราส่วนกว้างและยาวของภาพตรงนี้ให้มันเป็น หนึ่งจุดห้า ต่อ สอง โดยนะครับตรง width กับ height นี่คือความกว้างแล้วก็ความยาวนะครับ ให้เปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดห้า กับ สอง ตรงนี้ โดยก่อนที่จะเปลี่ยนให้คลิกตรงนี้นะครับ แล้วให้เลือกหน่วยเป็นนิ้วนะครับ ให้เลือกหน่วยเป็นนิ้วนะครับ เพราะว่าภาพถ่าย สอง นิ้วก็คือมันมีอัตราส่วนเป็นนิ้ว ให้เลือกเป็นนิ้ว ตรงนี้ก็ด้วยนะครับ ให้เลือกเป็นนิ้ว แล้วเราก็พิมพ์ หนึ่งจุดห้า แล้วก็พิมพ์ height เป็น สอง นะครับ และเปลี่ยน resolution ตรงนี้ด้วย ซึ่ง resolution ตรงนี้นะครับ มันมีไว้สำหรับความละเอียดในการพิมพ์ ซึ่งปกติเนี่ย สองร้อยสี่สิบ ก็ถือว่าเป็นการพิมพ์ที่มีความละเอียดสูงมากๆ เอาแค่ สองร้อย ก็พอนะครับ จะได้ประหยัดหมึก สองร้อย นะครับ สองร้อย นะครับ วิดก็เป็น หนึ่งจุดห้า อาจจะมี ศูนย์จุดหนึ่ง แบบเมื่อกี้ไม่เป็นไรนะครับ ต่อสองเนี่ย แก้ไป อ่ะ พอได้แล้วนะครับ เราจะได้ขนาดภาพที่ถูกย่อมา มีขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วต่อ สอง นิ้วละ แล้วเราคลิกโอเค ภาพมันก็จะถูกย่อขนาดมา ย่อขนาดเป็น หนึ่งจุดห้า ต่อ สอง แล้ว แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้ซูมเข้าไปนิดนึง กด Z ค้างไว้แล้วก็เลื่อนเมาส์ไปทางขวา ซูมเข้าไปหน่อย เราหลังจากนั้นเราจะใช้คำสั่ง free transform นะครับ ในการลดขนาดภาพลงมาอีกนิดนึง โดยก่อนที่จะไปใช้ free transform นะครับ ถ้าใครเป็นภาพ background ที่มันมีเครื่องหมายกุญแจล็อกอยู่เนี่ย ให้ปลดล็อกมันก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะ free transform ไม่ได้ ปลดล็อกมันนะครับ แล้วเราไปที่ edit แล้วก็เลือก free transform ตรงนี้ เครื่องมือ free transform ตรงนี้มันจะเป็นเครื่องมือในการปรับขนาดภาพแบบอิสระนะครับ โดยเราจะลดขนาดของภาพของเรามานิดเดียวนะครับ โดยการลดขนาดเนี่ยให้กด option หรือว่า alt ค้างไว้ด้วย เพื่อที่จะให้ภาพเนี่ยมันถูกย่อลงมาจากศูนย์กลางนะครับ ลดลงมา ลดลงมาแค่นี้นิดเดียวนะครับ แค่นี้พอ แล้วกดถูกนะครับ แล้วหลังจากนั้นไปใส่ stroke ให้กับมันหน่อย เพื่อที่เวลาเราเอาไปตัดเราจะได้เห็นขอบมัน การใส่ stroke ก็ให้เราไปดับเบิลคลิกที่ layer ภาพของเรานะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาหนึ่งที แล้วเราไปดูตรงคำว่า stroke ตรงนี้ คลิกให้เครื่องหมายถูกอยู่ที่ stroke นะครับ แล้วก็ไปเลือก color คือสีของมันเนี่ย เอาสีเข้มๆจะได้ตัดได้ง่ายๆ สีเทาเข้มก็ได้แล้วกดโอเค โดยขนาดของ stroke เนี่ยเอาแค่หนึ่งพิกเซลก็พอนะครับ คือเป็นเส้นขอบธรรมดา เป็นไกด์สำหรับการตัดภาพ แล้วเราก็กดโอเค ตอนนี้ภาพของเราเนี่ยมันมี stroke เรียบร้อยละ ถูกย่อเรียบร้อยแล้ว หลายๆคนอาจจะสังเกตว่าเฮ้ยทำไมภาพมันดูไม่ชัดเลย ซูมเข้าไปภาพมันแตก ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าเราจะปริ้น การปริ้นเนี่ยในหน้า เอ สี่ เนี่ยถ้าปริ้นออกมาเนี่ยมันคมอยู่ละ หลังจากนั้นเราจะทำภาพของเราให้มันเป็น pattern เพื่อที่เราจะเอาไปวางในเอกสารใหม่ให้มันเรียง ให้มันเรียงกันเป็นระเบียบ โดยการทำ pattern ก็คือให้ไปที่คำว่า edit นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า define pattern ตรงนี้ คลิกมา แล้วก็ตั้งชื่อ ชื่อเป็น passport photo ก็ได้นะครับ แล้วกดโอเค เราได้ pattern เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับ เราไปเปิดเอกสารใหม่ สร้างเอกสารใหม่ขึ้นมาคือไปที่ไฟล์แล้วก็เลือก New นะครับ เอกสารใหม่ที่เราจะใช้งาน เราจะกำหนดความกว้างและก็ความสูงรวมทั้ง resolution เอง ความกว้างที่จะใช้คือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ความสูงคือ แปดร้อย โดยความกว้างความสูงตรงนี้เราใช้เป็นพิกเซลเอานะครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องใช้ inch ละ ใช้พิกเซลนี่แหละ โดย resolution ตรงนี้เป็น สองร้อย นะครับ อย่าลืมนะครับ resolution มันจะได้ match กับ resolution ที่เราตั้งไว้ แล้วกด create ต่อไปให้ไปที่คำว่า edit ครับ แล้วก็เลือกคำว่า fill fill แล้วตรง content ตรงนี้คลิกลงมานะครับ คลิกค้างออกมาเนี่ย ให้เลือกคำว่า pattern เลือกคำว่า pattern นะครับ เราจะเอา pattern ที่เราทำมาใช้งานละ เลือก pattern แล้วไปคลิกตรงนี้ custom pattern ตรงนี้คลิก แล้วเรามาเลือก pattern ของเราที่เราทำไว้เนี่ย มันจะมาอยู่ตรงนี้ pattern ที่เราทำไว้ แล้วกดโอเค เรียบร้อยครับ พอกดโอเคเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ ภาพของเราตอนนี้มันก็จะถูกเรียงกันเรียบร้อยแล้ว เรียงที่พร้อมจะตัดในแนวตั้ง พร้อมจะตัดในแนวยาวเรียบร้อยแล้ว แล้วหลังจากนั้นเราก็แค่เอาภาพของเราไปปริ้น การปริ้นก็คือไปที่ไฟล์ แล้วก็เลือกปริ้นตรงนี้นะครับ ไฟล์ปริ้นตรงนี้ เราก็จะเห็นภาพของเราเนี่ยถูกเรียงมาพร้อมปริ้นละ เราอาจจะปรับตำแหน่งหน่อย ให้มันอยู่ข้างบนนะครับ เพราะว่ากระดาษที่ปริ้นเสร็จเราอาจจะมาปริ้นต่อตรงนี้ก็ได้ หลังจากนั้นเราก็กดปริ้นก็เป็นอันจบ ภาพก็จะถูกปริ้นออกมาเป็นภาพที่พร้อมจะให้เราตัด มีเส้นไกด์พร้อมเรียบร้อยนะครับ ทั้งแนวตั้งและก็แนวนอน เราก็ปริ้นเสร็จตัด แล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยง่ายๆนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคในการทำภาพถ่ายขนาด สอง นิ้วที่จะเอาไปใช้งานต่างๆได้หลากหลายนะครับ ลองเอาไปใช้งานกันดูครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้เหมือนเดิมครับ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกด subscribe ไลค์แชร์ให้กับ PhotoHackz ด้วย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ